จ้า มากินอันนี้กันพี่น้อง มื้อนี้ไปฮับลูก บ่มีผู้ใดกลับมานำเลย ไปเบิ่งหนังต่อกันทั้งคู่ ทั้งเอื้อยทั้งน้อง ผู้น้องอยู่โลตัสแถวบ้าน ผู้เอื้อยพุ้น สยามพารากอน สยามพารากอนพุ้นเด้ผู้เอื้อย ข้อยก็เลยไปได้ ไปได้ว่าซั่น อันนี้หมู่ซื้อมาฝากจ้า หมู่ซื้อมาฝาก เพื่อนกัน ก็เลย ไง น่ารักไหมจ๊ะ น่ากินมาก 60 บาท หวาน ถ้าเป็นบ้านนอกกินกับข้าวได้เลยเนี่ย หวาน สับปะรดภูแล ดูดน้ำมัน นุ่มได้เหรอ เอาข้าวเหนียวกินกับข้าวอยู่ มันหวานโพด อีหลีหวานแฮง ไปซื้อเอาข้าวเหนียวมากิน เอาไว้ไปหวานหวาน